สวัสดีครับเอฟ
ส่งสัญญาณกันเลยฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับผม
ซีมันต้องถอนเรคคอร์ดวันนี้ผมมาหา
เดี๋ยวต้องบอกสักหน่อยว่า
ไอ้คำมอดแล้วก็ได้ห่างประจักษ์ชัยนะครับอันนี้ก็ปอยฝ้ายมาลัยพรก็มาแล้วก็
ไลฟ์ เพราะว่าบางทีสี่ห้าชั่วโมงก็ต้องดูคอนเสิร์ตสามสี่ชั่วโมงเลยนะ
อันนี้เป็นช่วงที่สอง
อ่ามหาสมปองที่เพิ่นซึกแล้ว
ครับผม
<laughs> ขึ้นมา
ก็จะเป็นโชว์ของแม่ปองกับน้องๆ
มากับรายการ
เอ๊ะที่นี่
เลย
ออดิชั่นออดิชั่น
ที่ที่นี่ปล่อยงูเห่าเข้ามาครับ
มามาออดิชั่นมาออดิชั่น อ่า
ได้ยินเสียงเหมือนกัน
ศิลปินน้องใหม่เข้าสังกัดค่ายแม่ปองฮักไห
ทำไมเสียงชอบชอบอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ครับเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้เอาจริง
อ๋อ
สวัสดีครับ
เออเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไลฟ์สด
สวัสดีครับสวัสดี
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไลฟ์
<laughs>
สวัสดีอาจารย์บุญล้อม
มาเราเต้นกันเฉย
อ่ะเดี๋ยว
ผู้แต่งมันต้องถอนครับ
เดี๋ยวเตรียมนับถอยหลังเลยนะ
สวัสดีครับ
ผม
ครับเดี๋ยว
ครับ
เอาเลยนะครับเอาเลย
นะครับ
ผม
นะ
มื่อนี้
อะไรนะฮะ
บ่ฮู้ได้ว่ามาขอนแก่น
สามสองหนึ่งมา
เรียบร้อย
บ่ฮู้ว่ามาขอนแก่น
เอ้ย
ลงเทพมื้อใด
มานี่มานี่
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดี
มื้อนี้ ไอ้แพ้กับบินลงมื้อนี้
งานด่วนเลย
ครับสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับมาในช่วงที่สองแล้วนะครับวันนี้กับการ
ทำไรบ่ มากับผู้ใด มากับไผ
มาจะสอน
ออดิชั่นนักร้องนะครับ
มากอยู่รถ
เอารถมาเอารถตู้เราทำไรมาบ่
เข้าสู่ค่ายเพลงแม่ปอง
รถเก๋งผมน่ะ
ส่วนตัวมาเลย
ฮักไหนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับที่บอกว่า
เขา ซาฟารีเวิลด์พอเหรอ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งเพราะว่าวันนี้อาจจะไม่ทัน
บ้านของคน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มาเด้อ
นะครับน้องๆที่สนใจมาเป็นศิลปินในค่ายมากกว่าห้าร้อยคนตอนนี้นะครับผ่านพ้นไปในช่วงแรกมีคอนเสิร์ตให้ชมด้วยและ
พี่น้องไปติดตามทั้งเพจ
เมื่อนี้มีรายการเนี่ยครับประกวดรับออดิชั่น
ช่วงถัดจากนี้ไป นะครับหลายท่านรอคอยตอนนี้เจ้าของค่ายจะขึ้นมาโชว์
นะครับ ออดิชั่นเป็นศิลปินเข้าค่ายแมงป่องฮักไหนะครับ
นะครับพร้อมๆกับน้องๆศิลปินที่จะมามอบความสุขให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นรีบแชร์วนไปโดยด่วนในตอนนี้เลยนะขอเชิญครับแม่ปองบนเวทีนะฮะแม่ปองเชิญครับผม
พอดี อ้าวมาไผมาผู้เดียวไอ้แพ้ไอ้แพ้ลงกรุงเทพไปทำไร่
เสียงปรบมือด้วยจ้า
เอามามาแต่เหิงครับ
มาฮอด
เหมือนใช้พลังงานหมดไปกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
เก้าโมง
ครับ
หลบทางหมดแล้ว
อืม
ตอนนี้เลยครับตอนนี้เลยฮะ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเชิญเชิญพี่พี่เก่งเลยนะครับผม
โยโยโยนี่มากลับเลย
กลับเลยมือแรงกลับ
เชิญ
อ๋อ
เสียง
นะเชิญ
ครับครับ
ยืดใสเสียงยืด คือใส่งานหัวหน้าค่ายครับแท้
คีย์บอร์ด
ครับวันนี้รับบทหนักเป็นพิเศษไม่ผมเห็นแรงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วฮะ
บ่ เต็มรถเลย
ยัดเลย
เออ เดี๋ยวอยู่
เมื่อคืน
ขนลุกแล้วพอพูดเมื่อกี้น้องก็บอกเพลงแรกสุด
มีโอกาสเดี๋ยวสิพยายาม
ครับ
ยอดเลย
ครับ
ครับสุดยอดมากๆเลยนะฮะแต่ว่าท่านไม่ได้รับดูง่ายๆนะดูระดับสูงมากๆเลย
ครับ
ให้ผมมาทำอะไรครับ
ไม่ ผมก็ให้
ในระหว่างที่ปิดไลฟ์ไปนะ
เออ
สองรอบนะครับ ซ้อมเพลงเลย
เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ท่านที่ไม่ได้ดูแลอาจจะเอ๊ะทำไมปิดนะปิดซ้อม
ครับ
เต้นตอนซ้อม
ไอโอ้โห อย่ามาอย่ามาแล้วเราก็ดึงมาเป็นลูกทุ่งแต่มันก็ผสมผสานกันได้เนาะ
ครับ
รู้สึกยังไงกับค่ายแม่ปองฮักไหมิวสิกฮะ
รู้สึกว่าจะต้องเป็นค่ายที่มอบความสุขให้กับแฟนเพลงทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นค่ายค่ายเป็นเป็นค่ายเป็นค่ายค่ายลิ้นค่ายลิ้นก่อน <laughs> เป็นค่ายที่
เป็นฟิล์ม
<laughs> เป็นค่ายที่สนับสนุนแล้วก็พัฒนาทุกๆคนนะคะ ที่อยากจะเป็นศิลปินนักร้องได้ดีมากๆที่หนึ่งเลย
วันเราจะเก่งนี้เรามีข้อบกพร่องไหมลูก
มีเยอะมากๆเลยค่ะ ก็จะต้องแบบปรับจูนแล้วพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆทุกวันเลย
ให้กำลังใจกับว่าที่นักร้องค่ายแม่ปองฮักไหมิวสิกนะครับ ว่าเวลาเขาเหนื่อยเขาท้อเสียงไม่ดีมีคนคอมเมนต์ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอยากบอกอะไรลูก
ได้ค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ วันนี้ไม่เก่งไม่เป็นไรนะคะ ฝึกฝนพัฒนาอย่าท้อแท้นะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็
กินข้าวก่อน
เราเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความพยายามนะคะ
ฮะ
ยังไงต้องประสบความสำเร็จแน่ๆค่ะ สู้ๆนะคะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆขอบคุณน้องๆไม่ไม่ผมปรึกษากับพี่เก่งว่า
ซุบซิบซุบซิบกัน dead air ซะอย่างนั้น แว่
ทำไมน้องๆเวลาเขาเรียกเขาถึงเรียกพ่อเก่งกับพี่นันอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็อ่ะอ่ะผมไม่ได้ว่าอะไร พี่เก่งก็สงสัยเลยเรียกผมไปถาม
อ่า ขิงมีขิงกันเล็กน้อย
ครับ
งานเยอะไหมลูกช่วงนี้
ช่วงนี้ก็มีเรื่อยๆนะคะ แล้วก็งานล่าสุด เอ้ย งาน เอ๊ะ งานใกล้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 ๆโอเค
จุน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  เลิกลากแล้วหนึ่งตอนนี้
โอเคค่ะ งานใกล้ๆนี้นะคะ ก็ แปดเก้า นี้นะคะ งาน Idol Exchange นะคะ จัดที่ เอ็ม บี เค Center ค่ะ
ครับ
แฟนคลับของพวกเรานะคะ จะเรียกว่า คุณความรักค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
คุณความรักค่ะ
คุณความรักโอ้ จึ้งมากพี่เก่งว่าได้ยินว่าเป็นคุณภารัก คุณความรัก
ใช่ค่ะ
ครับผม ของเรา
โอ้ ซีนแกะ
บ่แม่น
แกะซีน
ซีน
หมูหัน
หมอเมียนจนเจ้ากินเจ้าแกะออกบ่
เอาหมูหันเหรอเนี่ย
หมูหัน
โอ้หมูหันสระบุรีนะเนี่ยเขามาแจกฟรีด้วยเขา
ใช่
เมื่อนี้ยายสอนก็ไปมอดไปฝ่ายติดธุระอยู่
เขาเอามาช่วยฟรี ครับผม
ในห้องมันมันมายามเออเพิ่นมาเป็น เป็นผู้ตัดสินออดิชั่นนักร้องประกวดอินดี้
ออดิชั่นนักร้อง
เพิ่นร้องเพลงวิ่งว่าวแต่มาตัดสินนักร้องอินดี้มาได้เนี่ยว่าธรรมดาเนี่ยครับ ฟังออกหมด
ฟังออกฟังออกแต่ว่าไม่กล้าคอมเมนต์แรงเพราะว่าเป็นคนขี้เกรงใจคนกลัวเขาเขาโกรธ
อืม แม่น หิวคักวะนี่
หน่อยนึงฮะ
<laughs>
เขาเบิ่นกินดอกจังเสีย
เออ
เบิ่นซีแตก
อุ้ยดักไป <laughs> มื้อเช้าอันแก้วเนาะ
อืม
มีงานใส่บ่ตอนช่วงนี้
ป่านนี้ทายละครครับ
บ่
ครับ เรียกมือนี่ครับเสร็จแล้วกลับเลย
เอ้าบ่ได้ไปกรุงเทพบ่
ครับกรุงเทพเลย
ถ่ายก็มีถ่ายอยู่เข้าแรงนี่แหละถ่ายอยู่ห้องน้ำกะว่าคิดว่า
นี่อยู่นี่กันเลย
โอ้หิวข้าวคักเด้นี่เนาะ
ที่ไม่ติดเกาหลีป่ะจ๊ะ
อืม
หืม
นึกว่าติดค่ายเกาหลีที่อายมา
ติดได้เกาหลีอย่าง
โอ้อันนั้นผมบอกเขาเช็คตื่น
เออ
คุณถามว่าพี่ไม่ไปไหน ผมว่าติดเกาหลีอยู่
อืมโอ้อันนี้ มันติดลบ
ทางนั้นก็เขาไปอีกตัวนี่ ใกล้แล้วไปนี่
โอ้อีกคน
เหลือจะคน
บ่ทันได้พอเครื่องอยู่
บ่
โดนหรืออีกนั่น
อีกนานเลย
อันเดียวกันบ่
มันบ่เพราะเพราะผลิตน้ำมันก็โดนไปดิ
อืม
ถ้าเป็นร่องมันก็
บ่มีเหลือในบ่นี่
เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ไอ้คำมอส พรขุนเดชเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube
อืม
โฮมฮักมิวสิกเพิ่นยองว่าผู้ใดเสียงดีกว่า
ก็เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ย่ำใดสิให้หรือหยังน่ะย่ำใดสิ้ให้
โอ เนี่ยเนี่ยน้องสมัยน้องสมัย
น้องสมัย
เสียงดีมั้ย
นะร้องดีดนตรีดีใครแต่งหน้าสถาพรบ่
ลอง สถาพร
เอ้า
สองเพลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมคอยตามมันก้น
วันนั้นผมเปิดในนั่นผมใช้สเตอริโอฟังโอ้เพราะนะ
เพราะใช่ไหมครับ
หน้าโยกหน้าเต้น
เอาฝากไอ เอฟ ซี กดติดตามมันช่องโฮมฮักนะครับ
กดติดตามแล้ว
ไอ เอฟ ซี ของไอพอนไอขมอดไหม
เอฟโอฝาก เอฟ ซี ของของผม
ครับ ครับ
ซอยกดติดตามในเด้ออัน
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube Home Hug Music
และเพจ
และเพจ
โฮมฮักมิวสิ ก
Home Hug Music ครับ
ศิลปินมือใหม่และศิลปินใหม่
อืมศิลปินใหม่
น้องสมัย
หน้าตาบ้านๆแต่ร้องเพลงดี
ครับ ครับ
อ่าก็เชียร์สนับสนุนเอ่อ ลูกเต้าอีสานบ้านเฮา
ครับผม
นะครับเป็น น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะ
ก้าวขึ้นมาใหม่
ถ่ายทอดและสานต่อ จากศิลปินรุ่นพี่
คือคือคือกลุ่มของผมนี่จะจะไม่ค่อยเน้นอินดี้นะครับจะจะเน้นหมอลำลูกทุ่ง
ลูกทุ่งหมอลำ
ครับ
ครับลูกทุ่งหมอลำ
อืม
เพราะว่ามันมันมันอมตะ
อืม
มันอมตะมันในไก่เด้
อืม อืมสี่ไฮดอกสี่ไฮดอก
แม่นบ่ ครับซีเฮดอก เพลงบ่าวสถาพร
บ่าวสถาพรเป็นผู้ประพันธ์แต่ง
<laughs> ครับ
ดนตรี
ดนตรีอ่าเป็นนักแต่งนักดนตรี arrange ใหม่มือน้องใหม่แต่มือ
อ๋อ
mix คืออาจารย์ป้องโปเก้าเก้าที่อยู่กับอาจารย์สวัสดิ์
อืม เหรอ
ครับ ครับ
อ่าอ่าอ่า
มากเพลงมวนลองดีเสียงดี
ดีดีดี
ครับ อ่าโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับบายครับ อ๋ออันนี้
แล้ว คนนี้เป็นไหนหมดยังไงไหนแบ่งกันไปเหรอทีนี้
จากนักข่าวว่าสัมผัสก่อนดีบ่
ได้ครับ ได้ครับ
อืม
โอเคครับผม
ขอบคุณที่ทีมเนาะ
ไปครับ
อ่ะอะไรก่อน
เอาเนี่ย
ก่อน
ขออนุญาตนะครับในทางนะ
ครับ หัวใจก็ดี
ไม่ไม่อาบัตินะไม่อาบัตินะ
โอ้นี่ก็ได้
โอ้ยเห็นว่ากระดาษที มันไม่เกินกันนะมันต้องสี่
มามามาทั้งนั้นน่ะ
เชิญครับผมไม่เป็นไรขึ้นก่อนครับ
ลงมือแล้ว ดีใหม่
โอเคครับผมเดี๋ยวที่ขอสัมภาษณ์ก่อนครับผมเดี๋ยวต่อนั่งนะอย่าเพิ่งกลับก็ได้นะขอขอช่องสามก่อนครับ
น้องกลับก่อนก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา เอ้าสบายดี จะไปรับได้ไงล่ะดูสิ
เอามุมนี้มาเสร็จ
ดังแล้วทีนี้ละมันจะดังมัน
เอามุมแม่เอามุมรถดีกว่าไหมพี่เอามุมรถนี้
เอามุมรถนี้ดีกว่าพี่
แทงแทงโปรโมทด้วยสิ โอ้ยไม่พอ ไม่ได้นะข่าวก็ตามใจเราอยู่แล้วนะ
สง่าสง่า เอาอย่างไรเนาะเอาไปทำอะไรอาจารย์
อ้าว
อาจารย์ไปขโมยแล้วคนนี้ ตอนนี้ทีเนี้ย
โอเค ปึ๊บมองกล้องหรือมองเรา
มองกล้องครับ
ครับ อ๋อก็คุยมานานนะว่าเราอยากจะทำแม่ปองฮักไทยนะจริงๆถ้าช่วงแรกก็เป็นแม่ปองฮักมิวสิกทีนี้ก็ได้อาจารย์
<laughs>
พูดถึงอวยพรอยากจะรวยก็ให้รวยให้ถูกหวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนอยากจะเห็นทุกๆคนอยากได้อะไรก็สมดังใจหมายปองอยากรวยก็ให้สมปองรักใครก็ให้สมปองอยากดักก็ให้สมปองกลับไปด้วยหน่อยอยากยิ่งก็ให้สมปอง
อันนี้เพลงใหม่เหรอ
อยากดังก็ให้สมปองอยากกลัวก็ให้สมปองหวังอะไรก็ให้สมปองไอ้สมดังใจหมายปองมันจะต่อเนื่องนะพอจำได้มันก็จะดังมันจะลืมมันทัดบางวันทัด
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อ๋อ
ครึ่งมันสามสี่วันจริงฮะ ผมไม่คิดว่าจะโอ้โหต้องท่องจำเร็วขนาดนั้นแล้วนอนดึกมาสามสี่วันเลยฮะทุกๆท่านเลยดูเพลงนักดนตรีเนี่ยอาจารย์ประจักษ์ชัยไปนอนรอดนตรีไปเคาะมาเรียกโอ้โหทำงานดึกกันมันก็เลย ต่างปลายต่างเนี่ยนะจริงๆนึกว่าจะออกทีสองนะแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆ
ไม่ทันจริงครับ
เราว่าจะประวัติศาสตร์ที่ออกอะไร <laughs> สุดท้ายเออความเป็นจริงคือความเป็นจริงแล้วก็มิวสิกก็จะถ่ายเนี่ยอาทิตย์นี้นะฮะหลังสัมภาษณ์นิดหน่อยก็ถ่ายมิวสิกก็จะจัดแบบแดนเซอร์แบบจึ้งๆมาเลยตัวเป็นหมื่นนะฮะโอ้โหแดนเซอร์ตัวเป็นหมื่นนี่ แหมสุดยอดเลยนะฮะครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ได้